ภายในงานนะคะ ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และมหาปูชนียาจารย์ โดยกัลยาณมิตรภาสวร ดอกเตอร์นาตยา กัลยาณมิตรทานบุญมาก เป็นประธานจุดประทีป และมีประธานร่วมจุดประทีปอีก สิบสอง คณะค่ะ ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายทิพยมาลาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และมหาปูชนียาจารย์ โดยกัลยาณมิตรลักษณาช่วงเปียเป็นประธานถวาย พร้อมด้วยประธานร่วมถวายอีก เจ็ด คณะ ส่วนพิธีถวายผ้าป่าบำรุงวัดนำโดยกัลยาณมิตรมณฑาทิพย์ โชติยานนท์ และกัลยาณมิตร Mark McDowell เป็นประธานในการถวาย พิธีถวายโคมวิสาขประทีปค่ะ นำโดยกัลยาณมิตรดอกเตอร์จุฑามาศสุขบันเทิง พร้อมด้วยประธานร่วมถวายอีก สิบ คณะนะคะ นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญต่างๆ คือพิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช พิธีถวายปัจจัยบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ พิธีถวายกองบุญข้าวสาร พิธีถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย พิธีถวายกองบุญมหาปุญญาภิปฏิสังขรณ์ พิธีถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลาบูชามหาปูชนียาจารย์ พิธีถวายกองบุญยานพาหนะ พิธีถวายปัจจัยสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว พิธีถวายผ้าป่าสร้างอาคาร แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย เพื่ออบรมพระธรรมทายาท โดยกัลยาณมิตรสุวณีโจนส์เป็นประธานทอดผ้าป่า พร้อมกันนี้คณะประธานก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนจะได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น พร้อมกันทั่วโลก ซึ่งภายหลังจากเสร็จพิธีกรรม ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา พร้อมนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี ยังความรู้สึกปลื้มปิติในบุญ แก่สาธุชนที่ได้ร่วมงานบุญในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ